ขอให้มันขึ้นไปได้ตลอดปลอดภัย
สวัสดีจ้าอ้ายแซมคนรูปหล่อ
มึงจะหันตะโสเด้อ
น้องแนมคนสวยรับสายบ่
แม่นละจ้า
กำลังเฮ็ดหยังอยู่น้อ
กำลังเว้าโทรศัพท์กับอ้ายแซมตัวจ้า
จังแม่นเราคักน้อแล้วมาหาอ้ายในเด้อมื้อนี้เด้อ
อยู่หม้องใดล่ะอ้าย
ได้ชุดนี้อยากมานอยู่
อยู่บ้านมั่งมีสีสุขเด้อน้องลาเด้อมาเบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟ บูชาขอน้ำฝนจากทางท่านเทวาพญาแถน ปีนี้เพิ่นมีบั้งไฟลานพร้อมของทีมงานศิษย์หลวงซ่าอ้ายมาฮอดฐานจุดบั้งไฟเพิ่นแล้วกำลังยืนอยู่ข้างๆตู้ถือตอกของทีมงานศิษย์หลวงซ่าอย่าลืมเอาสุดเปียกฝน
ต่อไปก็มีตั้งฉายา
อยู่บ้านโน่นคูนมาให้อ้ายในเด้อตั้งแต่ปีกาย
หลวงปู่ ปู่สามเหล็ก
แล้วก็เจ้าอย่าลืมบอกลุงไปเอาน้ำให้งัวล่ะ
บ่ลืมดอกจ้า
ติดก็เป็นหลายหัว
ได้มันกลางต้อง โอเค
อ้ายย่างอ้อมฐานหาสัญญาณโทรบอกคนดี มื้อนี้หมู่บ้านมั่งมีจุดบั้งไฟ ถวายพ่อพญาแถน เหมือนดังทุกปี ขอน้ำฝนบ่ให้ขาดแคลนเทลงมาไหลนองทั่วแดนให้หมู่บ้านเฮามีน้ำทำกิน14 นาฬิกา หรือว่าบ่ายสองย้อน บังไฟลานของสามพรหางปลิววอนวอนข้างควันเครื่องบิน เฝ้ามาเนี่ยเป็นหยังมาเบิงซุ่มยังสีกระดาษจนวิน กว่าจะถึงพื้นดินแก่แด่บอกว่า2 5 3 4บังไฟ ผ่านตั้งว่าหลายบัง คันแม่นเจ้าหลงทางพยายามถามรถไอติม ปิยะสุดขอบฟ้ากับแมวป่าซุ่มไลจนอิ่ม ละอองดาวเท่ากำกะเขาวินกำลังจะบินลูกแก้วอีสาน นั่งอยู่หน้าฐานตอนนี้สัญญาณพอสิเว้าได้ คันฮอดแล้วอย่าเฝ้าไปไล่ ไม่ให้อายหอมก่อนจังมา ใต้ห่มกะยอมใบความเจอยู่ซื่อหน้าทาน แถวแถวทีมงานน้องการจังกอดคอกันไล่แอ๊ดเทวดา
160 ผ่านไป กับกำลังเวลา70ครับ
ฮัลโหลน้องแนมคนสวยฮอดใสแล้วเนาะ
น้องแนมหลงทางอยู่แถววิไลเกษตรตัวอ้าย
นักสู้จากหัวเมือง
เจ้าฮอดหันแล้วเจ้าเลี้ยวขวาเข้ามาเด้อน้องหลาเด้อ
สอราชวงศ์ ออกมาแล้วนะครับ
มาตามเส้นทางฝ่ายยะทานพุ่นพุลา
ว่า มองได้นอกพ่อ
ติดตามเอาชัดเจนท่านนี่
คิดฮอดหลงทางคิดฮอดอายบ่
คิดฮอดคิดฮอดตัวอ้าย
200 ผ่านไปเบิ่งเด้อบาทนี่ท่านเลย
คิดฮอดซ้ำใดเนาะ
คิดฮอดซ้ำบักแข้งผมกับน้องฟ้าพุ่นละอ้าย
รถจากนี่กลับมานี่ลูกพี่
อายก็คิดฮอดเจ้าซ้ำไทยเจริญกับคนเมียสวยพุ่นละ
กับอยู่ในช่องน้ำเงินนะเนาะ
อย่าตัวอายเด้
อยู่ในช่องน้ำเงินนี่ท่านนี่
อ
อีหลีบ่ตัวบ่ตัวตัวอ้าย
บัง ไฟ
เบิ่งให้ความสนใจทางบ้านในช่องน้ำเงินนั่นท่าน
ทานตั้งว่าหลายบัง
ความเบานี่ท่าน
คัน แม่นเจ้าหลงทางพยายามถามรถไอติม
เบิ่ง
ปิยะสุดขอบฟ้ากับแมวป่าซุ่มไลจนอิ่ม
ให้ความสนใจ 250 ผ่านไป
ละอองดาวเท่ากำกะเขาวินกำลังจะบิน
กับเบิ่งไปนำนะครับทาง
ลูกแก้วอีสาน
ทีมงาน
นั่งอยู่หน้าฐานตอนนี้สัญญาณพอสิเว้าได้
เบิ่งนำเด้อท่าน ให้ความสนใจ
คันฮอดแล้วอย่าเฝ้าไปไล่
ครับ กับตอนนี้กำลังได้
มาให้อายหอมก่อนจังมา
ได้บ่ย้อน
ใต้ห่มกะยอมไปความเจ
ไป
อยู่ซื่อหน้าฐาน
กับตอนนี้กำลังได้ทุกท่าน
แถวแถวทีมงานน้องการ
เข้าเลยทุกคนเดี๋ยวลงเพจ
จังกอดคอกันไล่แอดเท
กับยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ
วดา
ตามห้า
อ้ายแซมคนรูปหล่อ
น้องแนมคนสวย
ใส่ละอ้ายทีมงานน้องการ
นั่นเด้เพิ่นกำลังนั่งกินขัวในบักขามอยู่ข้างต้นกระยอม
มีแต่ผู้ทู่ทู่แท้ละอ้ายป่าน้องกะเพราเนาะ
ฟังแต่ซื้อบ้านเพิ่นเนี่ยเป็นหยังล่ะน้องลานี่คือบ้านดินแดนมั่งมีสีสุขตัว
โอ้เก่งอ่อนเอ
เป็นจังซั่นล่ะเนาะจังไดเจ้าก็รักษาเพิ่นเด้ออย่าทิ้ง
ดีแล้วลูกเอ้ยยับละ
ลืมเพิ่นเด้อปาเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวปา
ทำเวลาให้พอแดน้ำ
ไปที่ละอ้าย
ก็น่าจะซานะครับสำหรับไฟ บังต่อไปคิวต่อไป ครับ ช่วงเวลาน้ำดื่ม P2A โกวินเบิกฟ้าเขยนุ่นคูนกระลอกน้อย ซุปเปอร์ฮิง88วิทยาการเกษตร และกาทางที่เรื่องของ กับเจ้าของรถบอใบไม้สอสลา 7078 101คอยดันไปขยับรถด้วย บอนอ562อุบล ทีมงานของเทพพนมออกก็ได้นะไปขยับรถให้ด้วยโอ้ย เงินก็เสีย รถก็ออกบ่ได้ เขาก็หิว
ขออนุญาตครับพี่น้อง
มาน้ำกันอุ้มลุ่มบโลด
ครับทางค่ายบั้งไฟรับทราบน้องกัปตันแล้วเป็นวิทยาการเกษตร หลังจากวิทยาการเกษตรแล้ว นี่คือ แอ๊ดเทวดา บ่ต้องบรรยายสรรพคุณยาก เจ้าภาพนะครับ จุดในบ้านเจ้าของ
ลงมาไหลๆไปเลยครับแอ๊ดเทวดา 70 400โอ้
พระเอกในรายการ
ครับทีมงานพี่เลี้ยงบอกเราสถิเจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานแอ๊ดเทวดา ท่านนายกบัวผัน ท่านธนันผู้ว่าสิทธิ์ ทางนายบอย นิวไรบาผู้จัดการนิวไรบา นำมาร่วมแข่งขันสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟชุมชนหัวเมือง ปี 67 ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ คุณทำได้ไหม 411 คะแนน
ครับ ขยับครับพี่น้องครับ ขยับออกเลยนะครับ ทางไฟในผ้ากับเพื่อนครับ
ขออนุญาต ขอให้ทีมงานแอ๊ดเทวดา ท่านนายกบัวผัน ท่านนายกบัวสิทธิ์ บอย นิวไรบาร์ จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ถึงทางแล้ว โอ้ย ราคาสูงเลย
กับทางทีมงานของแอ๊ดเทวดา เฮ้ย เสียเบอร์เดียว จอย นายกบัวผัน ท่านนายกบัวสิทธิ์ แล้วก็บอย นิวไรบาร์ จากทำดีที่สุดแล้วนะครับ เป็นบั้งไฟ